สวัสดีค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราผัดกะเพราเสร็จแล้วเราก็จะมาแพ็คใส่กล่องนะคะ เพื่อไปเลี้ยงงานกฐินเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะสาวเราก็ใส่ ลงไปเพื่อจะแพ็คนะคะ นี่นะคะ มาจ้า มาช่วยกันนะคะ มาเด้อผู้ใดว่างพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ มาเฉลยกันเนาะสาวลาวเองก็มาผัดกะเพราไก่นะคะไปเลี้ยงกฐินเนาะเพื่อนๆ ก็มีบรรดาเพื่อนๆนะคะ ที่ร่วมร่วมแรงร่วมใจกันนะคะทำข้าวกล่องเพื่อไปเลี้ยงกฐินเนาะ มีสาวเปิ้ลสาวก้อยแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นแล้วก็พี่นัทนะคะพี่หนึ่งนะคะ แล้วก็เจ้านายสาวลาวนะคะ ก็โมทนาทานมาห้าร้อยบาทนะคะ มาใส่ต้นกฐินเนาะสาวลาวเองก็ทำต้นกฐินด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีต้นกฐินด้วยแล้วก็มีข้าวกล่องไปแจกด้วยนะคะ ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ วันนี้เป็นงาน วัน กฐินนะคะกฐินหมู่บ้านคลองทรายนะคะ ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญกันนะคะ มาทำบุญกันเนาะ เส นี่นะคะก็เป็นงาน เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะที่เราทำด้วยกำลังแรงใจของเราเนาะถึงเราจะอยู่เมืองไทยเรา ไม่ได้กลับบ้านเราก็ทำบุญที่ประเทศไทยนะคะ บ้านพี่เมืองน้องกันนะคะ นะคะ ส่วนสาวก้อยก็ใส่อยู่ด้านนู้นนะคะ อ่าคุยกับ เอฟ ซี หน่อย นี่นะคะสาวลาวเองก็ตักใส่กล่องใส่กล่องไว้เนาะ ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญ เอฟ ซง เอฟ ซี นะคะมาเที่ยวงานบุญกระทรวงกฐินกันนะคะ โอ้โหสาวเปิ้ลเพิ่งมาถึงนะคะ
นี่มันทำกันเร็วๆจังวะ
นี่นะคะสาวเปิ้ลก็มาถึงแล้วนะคะ
เราเป็นสายเก็บตก ไม่ไม่ทำเสร็จเร็วว่ะ อันนี้กล่อง กะเพราพอไหมเนี่ย
พอพอพอ
อุ้ยฉันล้างมาเรียบร้อยแล้วเธอ
ไม่เป็นไร นี่นะคะก็มีเพื่อนๆมาช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือนะคะ
สวัสดีค่ะเอฟซีสาวเปิ้ลเก็บตกนะคะรายงานตัวค่ะ ช้าหน่อยแต่มานะจ๊ะเริ่มเลย โอ้โหกี่กล่องเนี่ย
ร้อยของพี่
ร้อยกล่อง
ใครนอนตรงนี้อ่ะ
แล้วเมื่อคืนได้นอนไหม
หนูนอนพี่สอนก็นอนตอนไหนไม่รู้
มากี่โมงอะ ฮะมากี่โมง
หนูนะ
อืม
หนูไม่ได้ไปไหนหนูก็อยู่กับพี่สอน
นอนนี่
นอนนี่หรอ ไม่แม่บอกจะไปเที่ยวเมื่อคืน
พี่สอนคนเชื่อ
เออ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 
เอาแม็กก็ได้ผู้ใด
เอามาแล้วทำไงเราถ่ายรูปกัน
อาถ่ายรูปถ่ายรูปส่งให้เพื่อนๆเด้อ
ผมไม่ผัวกันแล้วแรก
นี่นะคะเพื่อนๆก็ ไม่ใช่ว่าจะได้มากันง่ายๆนะ
ตรงนี้ผัวมา
สามมาแล้ว
คุยสนุกสนานเด้อพี่น้องเด้อเปิดพัดลมก็บ่ได้ข่าวมันแข็ง
ใช่เดี๋ยวแม่อร่อย ผัดหมดสิบอันนี้เลยเหรอ
ยางอันนี้ครึ่งถุงเดียว
มาเดี๋ยวฉันใส่แล้วเธอทำได้ปะ
ก็ฉันจะไปผัด
ฉันจะไหม เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้ลเทให้
ข้าวกำลังหุงข้าวมันหมด
อันนี้ทางนี้หาเอง ยืนยืนยืนตรงหน้าไปยืนตรงนู้นขยับไปไปยืน
นี่นะคะนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ทำบุญร่วม
หันหน้ามาไหนพี่หน่อย ใช่
ร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ
หนึ่งสอง
คนละเล็กคนละหน่อยกันนะคะ เราก็มาทำเป็นโรงทานกฐินเนาะ ถึงเราจะอยู่ประเทศไทยเราก็ทำได้อยู่ประเทศลาวก็ทำได้นะคะ
แม่เปิ้ล
เดี๋ยวปีหน้าถ้ามีโอกาสสาวลาวสาวสอนสาวเปิ้ลเพื่อนๆทุกท่านก็จะมีโอกาสได้ไปทำกฐินที่ลาวกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นมาดามนัดนะคะ มาดามมาดามนะคะ
มาได้ไหมคะมาได้
เอาไหมแพ็คแพ็คเลยก็ได้
แม็กเลยใช่ไหม
อ่า นี่นะคะ
ในในเครื่องแม็กรอที่แม็ก
เป็นนะคะ เดี๋ยวไปเก็บ
เมื่อคืนนี้อยู่ใส่เนาะผู้ใด
ให้เดี๋ยวหนูหาให้
ไปก้อยเมี่ยนโต๊ะ
นะคะใส่เนาะ พอแล้ว
ลูกแม็กเมื่อคืนนี้เอาไปใส่เนาะ
หมดแล้ว
นี่ก็เป็นงานนะคะ
ตักที่ไหนก็หลังบ้านเหรอ
อืม
แม่พี่ อ๋อนี่เอาด้วยกันกันเลยพี่เดี๋ยวมันตักใส่ มันดูพี่มันพี่มันไปตัก
นี่นะคะ ผัดของกะเพราของเราก็เสร็จเอาก้อยยังไม่ได้ใส่แต่เอาบ่เป็นหยังดอก
ไม่พี่บอกว่าอะไรใส่
แม็กก็บ่เบิ่งนะผู้แม็กนี่เนาะนี่ก็เป็นผัดกะเพราไก่นะคะ
แกะนะแกะนะเดี๋ยวไม่ใส่แกะไม่สวย
sorry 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 เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไปเลย
ไม่ได้ตั้งใจเด้อ
โอ้โหความรักเข้าตาเนาะพี่น้องดูอะไรก็นี่เลยนะคะ
เนาะคนเดียวเข้ากัน
เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะพาพามันไปเอาสายฝออยู่
เออ ตั้งไว้จังซี่ละอืม
แม่
เอาไหม สายฝอ
นี
มาแม่ทำแล้ว
่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สาวลาวเพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ bye bye สาวก้อย bye เอฟ
บายค่ะ
ซี